วันนี้เราจะมาพูดเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นสงครามทั่วโลกที่กินเวลาตั้งแต่คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ประเทศส่วนใหญ่ในโลกมีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งรัฐมหาอำนาจทั้งหมด แบ่งเป็นพันธมิตรทางทหารคู่สงครามสองฝ่ายคือ ฝ่ายสัมพันธมิตร และฝ่ายอักษะ เป็นสงครามที่กว้างขวางที่สุดในประวัติศาสตร์ มีทหารกว่า หนึ่งร้อย ล้านนาย จากกว่า สามสิบ ประเทศเข้าร่วมโดยตรง สงครามนี้มีลักษณะเป็นสงครามเบ็ดเสร็จ ฝ่ายพันธมิตร ผู้นำฝ่ายสัมพันธมิตร สหภาพโซเวียตโจเซฟ สตาลิน สหรัฐอเมริกา แฟรงคลิน ดี โรสเวลต์ สหราชอาณาจักร วินสตัน เชอร์ชิลล์ สาธารณรัฐจีน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เจียงไคเชก ฝ่ายอักษะ ผู้นำฝ่ายอักษะ นาซีเยอรมนี อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ จักรวรรดิญี่ปุ่น จักรพรรดิฮิโรฮิโตะ ราชอาณาจักรอิตาลี เบนิโต มุสโสลินี จักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่งมีเป้าหมายครอบงำทวีปเอเชียและแปซิฟิก และทำสงครามกับจีนมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้ว แต่โดยทั่วไปถือว่าสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มตั้งแต่การบุกครองโปแลนด์ของเยอรมนีในวันที่ หนึ่ง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นำไปสู่การประกาศสงครามต่อเยอรมนีของประเทศฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรตั้งแต่ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในการทัพและสนธิสัญญาต่างๆ ประเทศเยอรมนีพิชิตหรือควบคุมยุโรปภาคพื้นทวีปได้ส่วนใหญ่ และตั้งพันธมิตรอักษะกับอิตาลีและญี่ปุ่นภายใต้สนธิสัญญาโมโลตอฟ-ริบเบนทรอปเมื่อเดือนสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เยอรมนีและสหภาพโซเวียตแบ่งและผนวกดินแดนประเทศเพื่อนบ้านยุโรปของตน ได้แก่โปแลนด์ ฟินแลนด์ โรมาเนีย และรัฐบอลติก สงครามดำเนินต่อส่วนใหญ่ระหว่างฝ่ายอักษะยุโรปและแนวร่วมสหราชอาณาจักรเครือจักรภพบริติช โดยมีการทัพอย่างการทัพแอฟริกาเหนือและแอฟริกาใต้ ยุทธการที่บริเตนซึ่งเป็นการสู้รบทางอากาศ การทัพทิ้งระเบิดเดอะบริดจ์ การทัพบอลข่าน ตลอดจนยุทธการที่แอตแลนติกที่ยืดเยื้อในเดือนมิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชาติอักษะยุโรปปกครองสหภาพโซเวียต เปิดฉากเขตสงครามภาคพื้นดินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งทำให้กำลังทหารสำคัญของฝ่ายอักษะตกอยู่ในสงครามบั่นทอนกำลัง ในเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่นโจมตีสหรัฐและอาณานิคมยุโรปในมหาสมุทรแปซิฟิก และพิชิตมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกส่วนมากได้อย่างรวดเร็ว การรุกของฝ่ายอักษะยุติลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากญี่ปุ่นปราชัยในยุทธนาวีที่มิดเวย์ใกล้กับฮาวายที่สำคัญ และเยอรมนีปราชัยในแอฟริกาเหนือ และจากนั้นที่สตาลินกราดในสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม จากความปราชัยของเยอรมนีติด ๆ กันที่เคิร์สก์ในยุโรปตะวันออก การปกครองของอิตาลีของฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งนำให้อิตาลียอมจำนน จึงถึงชัยของฝ่ายสัมพันธมิตรในมหาสมุทรแปซิฟิก ฝ่ายอักษะเสียการริเริ่มและต้องล่าถอยทางยุทธศาสตร์ในทุกแนวรบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ฝ่ายสัมพันธมิตรบุกครองฝรั่งเศสในการยึดครองของเยอรมนี ขณะเดียวกันกับสหภาพโซเวียตยึดดินแดนที่เสียไปทั้งหมดคืน และบุกครองเยอรมนีและพันธมิตรระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ญี่ปุ่นปราชัยสำคัญในทวีปเอเชียในภาคกลางและภาคใต้ของจีนและพม่า ขณะที่ฝ่ายสัมพันธมิตรก่อความเสียหายต่อกองทัพเรือญี่ปุ่นและยึดหมู่เกาะแปซิฟิกตะวันตกที่สำคัญ สงครามในยุโรปยุติลงหลังกองทัพแดงยึดกรุงเบอร์ลินได้ และการยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขของเยอรมนีเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แม้จะถูกโดดเดี่ยวและตกอยู่ในสภาพเสียเปรียบอย่างยิ่ง ญี่ปุ่นยังปฏิเสธที่จะยอมจำนน กระทั่งมีการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์สองลูกถล่มญี่ปุ่น และการบุกครองแมนจูเรีย จึงได้นำไปสู่การยอมจำนนอย่างเป็นทางการของญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สอง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
สงครามยุติลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตร ผลของสงครามได้เปลี่ยนแปลงการวางแนวทางการเมือง และโครงสร้างสังคมของโลก สหประชาชาติถูกสถาปนาขึ้น เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศและเพื่อป้องกันความขัดแย้งในอนาคต สหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตก้าวเป็นอภิมหาอำนาจของโลกอันเป็นคู่ปรปักษ์กัน นำไปสู่ความขัดแย้งบนเวทีแห่งสงครามเย็น ซึ่งได้ดำเนินต่อมาอีก สี่สิบหก ปีหลังสงคราม ขณะเดียวกัน การยอมรับหลักการการกำหนดการปกครองด้วยตนเอง เร่งให้เกิดการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องเอกราชในทวีปเอเชียและทวีปแอฟริกา พร้อมๆกับที่หลายประเทศได้มุ่งหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งอุตสาหกรรมได้รับความเสียหายระหว่างสงคราม และบูรณาการทางการเมืองได้เกิดขึ้นทั่วโลกในความพยายามที่จะรักษาเสถียรภาพความสัมพันธ์หลังสงคราม นอกจากนี้ การสิ้นสุดของสงครามยังนำไปสู่การปลดปล่อยอาณานิคมในหลายภูมิภาค รวมถึงการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนที่เพิ่มขึ้น สถาปัตยกรรมทางการเมืองโลกได้รับการปรับเปลี่ยนเพื่อลดความขัดแย้ง และสร้างกลไกใหม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในยุคหลังสงคราม
และนี่คือผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สอง